ทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยถือว่าเรามางานใหญ่มากเลยนะคะเป็นงานเปิดตัวภาพยนตร์ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องเรื่องอะไรคะ
รถทัวร์ วี ไอ พี ค่ะ
รถทัวร์ วี ไอ พี นะคะก็ฝากผลงานน้องๆด้วยเนาะใช่ไหมมามีเล่นเรื่องนี้ด้วยถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
เสียงปรบมือครับผม
เรื่องนี้เหลือรับบทเป็นน้ำหวานค่ะ
อ๋อเล่นเป็นน้ำหวานแล้วในบทน้ำหวานนี่มันเป็นยังไงอ่ะ
และนี่คืออิมมี่คิมมี่และไข่มุกเสียอีกหนึ่งรอบจ้า
ก็คือมันเป็นเด็กที่แบบมาจากต่างจังหวัดแล้วแม่ก็มาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็กำลังจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดค่ะ แล้วก็แบบมาเจอเรื่องประหลาดในรถทัวร์
โอเคขอบคุณมากเลยนะครับ
สุดยอดมากคุณอิมมี่แฟนคลับคุณเยอะมาก
วันนี้ขอบคุณสื่อด้วยที่มาสัมภาษณ์นะครับ
อ่ะ แต่ละท่านแต่ละคนแนะนำตัวกันก่อนเลยจ้ะเริ่มจากซ้ายมือเลยครับ
ต้องฝากช่องรายการช่องหนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นช่องมู นะช่องมูก็คือเป็นเลขหนึ่งหนึ่งภาณุวัฒน์ลองไปติดตามกันนะครับทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น
ตะวัน
ไลน์ TikTok
ไม่ติดใช่ไหมครับ
นะครับช่องมูนะครับก็จะเป็นมูเรื่องราวดีๆ
มาเหรอโอเค
เอ่อ พาไป ค้นหาสิ่งที่อยากมูเช่นบางทีแบบคนมีปัญหาเรื่องความรักไปมูที่ไหนถึงจะดีอะไรประมาณนี้นะก็ฝากรายการนี้ด้วยครับแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีผลงานช่วงเดือนพฤศจิกาเป็นภาพยนตร์ต่อยังไงก็ฝากติดตามกันทุกคนด้วยนะครับ
โอเคครับ อ๋อ เออ สามคนสามท่านครับผมถาม
ครับแล้วก็น้องๆ
อันนี้นี่เลขาเลขาส่วนตัวค่ะเลขามาเปิดตัวด้วยนะวันนี้
นิดนึงเพลงประกอบเนี่ยเราร้องเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมใน
แล้วก็น้องฟรอง
อา
ชีวิต
มีผล
น้องฟองเป็น
เป็น
งานอะไร
ยังไงบ้างฝากผลงานลูก
ยังไงบ้างกับการร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ครั้งแรกในชีวิตครับ
ยังไงผมเป็นนักแสดงใหม่นะครับผมก็จะมีผลงานในเดือนพฤศจิกา
เอาใครก่อนก็ได้ค่ะเริ่มจาก
เล่นอยู่กับอาจารย์หนึ่งครับ
อายุหนูก่อนอายุน้อยก่อน
วัฒน์ แล้วก็ ผลงานที่ผ่านมาก็มีรายการครับ
มันเป็นยังไงครับผม
พาไปมูก็ถ่ายอยู่ประจำแล้วก็จะมีละครที่ว่าเล่นเกี่ยวกับเอ่อเป็นละครพื้นบ้านที่ว่า on air ไปแล้วครับ ทางทวบห้าครับ
อ่า
ชื่อละครเกี่ยวเกี่ยวตวง
อินมี่ว่าไงครับ
รวมเกี่ยวรักครับ ยังไงก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ ทาง YouTube แล้วก็ TikTok ลงอยู่นะครับ
หนังชื่อเรื่องอะไรฮะเดือนพฤศจิกายน
เอ่อ
อุบไว้ก่อนไว้ก่อนอ่าอุบไว้
อุบไว้ก่อน
ใช่
ก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกนะฮะแต่ที่แน่ๆคือเป็นหนังผีแน่นอน
ครับผม
ใช่ครับ
นะครับยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางนะฮะ
ครับผมฝากด้วย
ครับผมแล้วก็ช่องทางของน้องสองคนครับช่องทางโซเชียลมีเดีย
ช่องทางทางไหนบ้าง
ก็สามารถติดต่อได้ทางในอินสตาแกรม
ตอนนี้สวยขึ้นไหมฮะสวยขึ้นสวยขึ้นแล้วฟองล่ะ
ผมก็ทาง
โอเคครับผม
ไอจี Instagram แล้วก็ Facebook ครับ
ต่อเลยค่ะ
ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะจ๊ะทุกคน
คุณสามคนได้
ครับ
รถทัวร์
เล่น
วี ไอ พีติดตามเลยทุกโรงภาพยนตร์นะฮะ
รถทัวร์วีไอพีเราเล่นเป็นใคร
ครับผมแล้วก็ช่องทางของอาจารย์แล้วก็
แล้วเรารู้สึกยังไงกับการเล่น
หนึ่ง
โซ
ภาพยนตร์เรื่อง
ภาณุวัฒน์
เชียลมีเดีย
นี้ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า TikTok หรือว่าจะเป็นแกรมได้ทั้งหมดเลยนะครับ
เริ่มจากน้องค่ะ
อาจารย์ฝากผลงานอาจารย์อีกทีด้วย
ฝากผลงานอีกรอบหนึ่งนะครับช่องทางใหม่เลยก็คือหนึ่งภาณุวัฒน์รายการมูพาไปมูนะครับจะมูเรื่องราวต่างๆแล้วก็
อ่าคุณยังไงครับเรา อ่าก็คือเราแกล้งทำขนมตก
สายงานอาชีพแต่ละสายงานอาชีพที่เรานำมาสัมภาษณ์นะครับว่าเฮ้ยอย่างเช่นอาชีพ
เพื่อให้พี่ไมค์ไปเล่นซื้อขนมให้ใหม่
เอ่อทำงานด้านนี้เขามูกันเรื่องอะไรแล้วประสบความสำเร็จยังไงแล้วมีประสบการณ์ยังไง
แล้วเขาซื้อให้ไหมครับ ดูสิ เออ ตอนนั้นอร่อยเห็นไหมหมายถึงว่าขนมตอน
เรามาติดตามกันในช่องทางนี้
ถ่ายเสร็จแล้ว
นะครับเราจะมีรายการในหนึ่งเดือนเนี่ยประมาณสามเทปนะครับก็ติดตาม
อ่ะ โอเคค่ะคิมมี่ค่ะเป็นไงครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้กับการร่วมงาน
นะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกาอย่าลืมนะครับผลงานภาพยนตร์เดี๋ยวเราอุ๊บไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาบอกกันใหม่ฝากสื่อติดตามด้วยนะครับ
ซีรีส์ซีรีส์อาจารย์จะมีใหม่ไหมครับซีรีส์
ซีรีส์มีแน่นอนแต่จะมาพร้อมๆกันขออุบไว้ก่อนแต่ตัวพระนางน่ารักต้องบอกแบบนี้
ครับผมต่อค่ะใครพุทธจ๋ ตอนนี้ก็อยู่นี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
มาคุณถามมาแล้วด้วยว่า ดูสิที่เลย